มาดูกันค่ะว่าข้างในคืออะไร ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นคลิปแกะกล่องพิเศษนะคะ ก็สืบเนื่องจากว่าคุณสามีจะต้องบินเดี่ยวไปทำงานที่นิวยอร์กค่ะ แล้วก็เราตัดสินใจว่าเราจะไม่ตามไปด้วยนะคราวนี้ ก็เลยจะเป็นการห่างกันครั้งแรกในรอบ 10 กว่าปีเลยที่แบบว่าไม่ได้นอนบ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยก่อนไปคุณสาก็เลยไปเอาของมาเซอร์ไพรส์นะคะ บอกว่าโอเคเอาไว้แกะตอนที่เขาไม่อยู่นะ ตอนที่คิดถึงมากๆอะไรเงี้ย เราก็แบบอ่ะ ขอบพระคุณมากดีใจแล้วก็เฝ้ารอ <laughs> ว่าเมื่อไหร่เขาจะไปสักทีนะ แล้วแบบเราจะได้แกะ เพราะว่าแฟนคลับก็แบบถามกันมาเยอะมากเลยว่าแกะทีแกะทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเคทีเนี้ยเขาก็ไปแล้วเมื่อคืนเนี่ยนอนคนเดียวเป็นครั้งแรกคืนหนึ่งนะคะ แล้วก็นอนดึกเสียงแหบเลย เพิ่งตื่นอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าแต่งตัวแล้วก็มาแกะยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ ก็เมื่อคืนอ่ะคุณสาเขา landing ประมาณเย็นๆที่นิวยอร์กก็คือประมาณ5 ทุ่มที่นี่ค่ะ แล้วก็เราอยู่คุยกับเขาเราเขาผ่านตม.ประมาณ2 ชั่วโมงเลยอะนานมากเขาบอกว่าคนเยอะมากแบบหลายๆเครื่องมาลงพร้อมกันแล้วก็ตม.นานมากนะคะโดนไป2 ชั่วโมงต่อคิวนะแต่ก็ผ่านง่ายสะดวกเลื่อนปลื้มไม่มีอะไรแล้วก็นั่งแท็กซี่เข้าไปที่โรงแรมอีกประมาณ50 นาทีค่ะเมื่อคืนกว่าเราจะส่งเขาถึงโรงแรมอะก็ประมาณแบบตี 2ได้แล้วอะตี 2นิดๆอะไรเงี้ยคุยกันงุ้งงิ้งงี้อีกนิดนึงแล้วก็บอกว่าเออไม่ไหวแล้วแบบว่าง่วงแล้วก็เลยวางแล้วคุณนี่เขาก็ออกไปทานข้าวแล้วก็ส่งรายการที่เราสั่งของไปถึงโรงแรมแล้วโรงแรมเก็บไว้ให้มาให้ดูเรียบร้อยแล้วว่าพัสดุน้องอะมาแล้วนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาเอากลับมาให้นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบทำใจยากอยู่นิดนึงนะเพราะว่าเราไม่เคยห่างกันมานานมากทั้งที่เมื่อก่อนก็คือแบบ independent กันทั้งคู่แต่พอเริ่มเป็นปาท่องโก๋อะแล้วมันก็ปาท่องโก๋กันแบบนี้มานานอะมันก็มีความแบบไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยคุ้นชินอะไรอย่างนี้นะก็เป็นการเบรกสถิติเอาล่ะไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวน้ำตามาเรา <laughs> มาแกะของกันดีกว่าค่ะอันนี้ก็จะเป็นถุงที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะของ Bucherer เราเองก็แอบส่องแล้วแหละ แต่ว่าเราอะเชื่อว่าคนอื่นๆอาจจะคิดว่ามันคือนาฬิกาหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ เพราะว่ากล่องเขาอะไม่ใช่ <laughs> มาแกะดูไปพร้อมๆกันนะ มันเป็นกล่องหน้าตาเหมือน wallet หลุยเลย เขียนว่า this is not a box of chocolate โอเค ลองเปิดดูกัน โอเค มาแกะดูกันค่ะว่าคืออะไร ก็เป็นกล่องแบบนี้นะ แล้วก็เป็นของ Bucherer ค่ะ นี้ เปิดไปด้วยกันท่าแดน อะไรอ่ะ มันคืออะไร อ๋อ <laughs> มันคือน่าจะเป็นชุดคิดในการล้างทำความสะอาดจิวเวลรี่ของเรา อ๋อ <laughs> นี่ค่ะ ก็เขาบอกว่ามันประกอบไปด้วย น่าจะสเปรย์แปรงแล้วก็ผ้านะคะ ก็คือ มาดูสิ ก็คือมีสเปรย์1ขวดค่ะ ยังไงอะอ๋อ หมุนหมุนนะ แล้วก็เป็นสเปรย์เอาไว้ล้างทำความสะอาดนาฬิกาแน่เลย แล้วก็ เป็นชุดแปรงค่ะ ไว้ปัด ชุบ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 อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีผ้านะคะ ว้า โอเค โอเค มันก็โอเคแหละ มันก็โอเค อันเนี้ยทำไมถึงได้มา งงเงงงงเงงไหนลองพ่นได้ไหมอะพ่นได้ไหม น่าจะได้แหละ อ่ะ เอาตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วยังไง คือนาฬิกาก็ใหม่ ปีหนึ่งและ ปีนิดๆ ก็ใส่บ้างนะ แต่ว่าตอนเนี้ยพอไปทำงานเราก็ไม่ค่อยได้ใส่ เนี่ยเหรอ ทำความสะอาดเนี่ยเหรอ คือมันก็ไม่ค่อยสกปรกอะ <laughs> แล้วก็เอาผ้าเช็ดแบบเนี้ยเหรอ ชุดชุดชุด <laughs> ว้า ไม่ใช่จิวเวลรี่ ไม่ใช่นาฬิกา โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันคือเซต kit ของ Bucherer นะ เป็นชุดทำความสะอาด ก็ดูฮารุฮาราดีนะ ทำไมได้มาก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปถาม
สรุปว่าคุณเขาก็คือชุด kit ทำความสะอาดนี่เองนะคะ ก็เอาไว้ทำความสะอาดจิวเวลรี่เครื่องประดับใดๆอะไรอย่างนี้ ก็ทำมาซะฮารุฮาราเลย โถ หน้าตาผิดหวังหรือเปล่า <laughs> ก็ happy แหละ เพราะว่าเขาก็อุตส่าห์มีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะ เดี๋ยวไปสืบก่อนว่าอะไรยังไงทำไมถึงได้มานะคะ ถ้าซื้ออะไรไม่ปรึกษาเมียแบบนี้นี่ก็ไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าได้มาฟรีอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวว่ากัน หน้าตาผิดหวังเหรอ หน้าตาผิดหวังไหมอ่ะ ไม่ผิดหวังหรอก มันเป็นของที่แสดงถึงความรัก <laughs> ต้องขึงตาไว้ด้วยเวลาพูดแบบจ้องตาสีว่าฉันน่ะไม่ได้หลบสายตานะ <laughs> โอเค หมดของที่คุณสามีฝากเอาไว้ให้แกะแล้ว ก็ยังเหลือคืนนี้วันอังคาร คืนวันพุธแล้วก็คืนวันพฤหัสนะ ที่ยังต้องนอนคนเดียว โอ้ย แล้วด้วยความที่เมื่อคืนนอนดึก เสียงแหบเลย จ๊ะเอ๋แอบมีแถมนิดนึงว่าวันก่อนอะไปโรเล็กมา แล้วเขาก็ให้หนังสือมา2เล่ม ก็คือเป็นแคตตาล็อกนะคะ นาฬิกา Rolex สวยงามเอาไว้แต่งบ้านก็แล้วกัน เพราะว่ามาที่เนี่ยไม่มีหนังสือเลยไม่ได้เอาหนังสืออะไรมาตกแต่งบ้านเลย แล้วก็ไม่คิดจะซื้อด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเวลาย้ายกลับไทยอะไรเงี้ย สมมุติมันก็จะกลายเป็นแบบ ภาระที่เราจะต้องจัดการเนาะทีเนี้ยร้านเขาก็คง ไม่รู้อยากขายเห็นใจมีแจกหรือเพราะอะไรวันนั้นเขาก็เลยให้มา2เล่มนะคะจริงๆก็มีปาเต้อีกเล่มหนึ่งแล้วก็มีพวก ของบุคคลจุกจิกเนี่ยมองไปที่ชั้นหนังสืออยู่อีก 2-3 เล่มนะก็เก็บเอาไว้ตั้งไว้ก็สวยดีค่ะก็เดี๋ยวเปิดบ้านเป็นช็อปก็แล้วกันนะว่าจะเอาเรือนไหนเดี๋ยวจะพับหน้ากระดาษเอาไว้ให้คุณศักดิ์ค่ะล้อเล่นเนาะเรือนไหนก็เอาทั้งนั้นแหละเพราะว่ามันไม่ได้แบบมีขายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือเราไม่ได้อยากได้อยู่เรือนนึงคือเราอยากได้อยู่หลายเรือนเพราะฉะนั้นได้อะไร ในสิ่งที่เราอยากได้อะก็โอเคทั้งนั้นนะ ไม่น่าเข้าวงการช้าตอนขึ้นราคาเลยเนาะตอนนี้ก็เลยลำบากลำบากแต่เวลาได้มายากๆมันก็รู้สึกว่ามีค่าดีเหมือนกันนะอันนี้ไม่รู้นะว่าแต่ละคนคิดยังไงบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยลำบากขนาดนี้มีตังค์แล้วยังจะต้องลำไยอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเราเรารู้สึกว่า enjoy การแบบ รอคอยการพูดคุยการที่กว่าเราจะได้มันมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันมีเรื่องให้จดจำอะไรเงี้ยว่าเรือนแต่ละเรือนเนี่ย <laughs> ฝ่าฟันมายังไงบ้างนะคะก็อาจจะเป็นคนแบบ ชอบ detail อะไรแบบนี้นะก็เลยรู้สึก enjoy สำหรับบางคนที่ไม่ชอบว่าแบบเอาเงินฟาดแล้วไม่จบอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ชอบนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปนั่งคลิกดูแคตตาล็อก ไปแล้วค่ะบ๊ายบายของจริงสำหรับใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะหรือว่าคอมเมนต์มาเยอะเย้ย <laughs> คอมเมนต์มาเยอะเย้ยก็ได้นะว่าแกะถุงนี้ครั้งนี้ไม่ได้เป็นโรเล็กค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย